แต่ CCTV แบบในภาพรวมดี advance ต่อไปอะไรรู้ไหมผมบอก
ซ้อมแผน
ต้องมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุอยู่บ่อยๆ
เมื่อวานคือ24ครับ
เป็นรปจ อันนี้ครบถ้วนแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยมาตรการในการป้องกันที่ให้อะไร A บวกบวก คือถ้ามี CCTV มี เครื่องป้องกันมีอะไรเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่ว่าหนเดียวนะ
ทำวันที่
ไม่ใช่ปีละหนนะ
24
สม่ำเสมอโอ้นี่เยี่ยมมาก
ล่าสุดที่ซ้อมวันที่24
เยี่ยมมาก
ที่เกิดเหตุจริงๆก็ทำจริง
ขอให้สรุป อันนี้เป็นเขตอะไร
เขตของอำเภอเมืองครับ
นะให้ทำได้แค่ที่
ที่ 2
ตรงนี้นะว่ามาตรการ สำคัญให้มีเครื่องกั้น 40 ล้านถนนนี่เห็นอาชีพไปให้พี่ดูนะ มีเครื่องกั้นกี่ล้าน ไม่มีกี่ล้าน แล้วก็best practice กรณีที่ไม่มีแล้วก็ถูกโจรกรรมแล้วเราก็ไปทำให้เขายอมรับจนเขาทำนะ มี CCTV มีป้ายประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ มีอะไร CCTV แบบ แล้วก็สิ่งที่พูดเนี่ยได้มีการ ซ้อมแผนเผชิญเหตุต้องไม่ใช่ซ้อมซ้อมไม่ใช่อยู่หนเดียวแล้วเลิกนะ แบบประจำ แล้วพี่เพิ่มเติมให้อีก ในระบบการ maintenance ใน CCTV ของร้านทอง ถ้าเทียบกับร้านสะดวกซื้อกับธนาคาร เขาเป็นระบบ outsource ในการดำเนินการ แต่ร้านเนี้ยจะไม่มีเขาจะไม่มีความรู้เพราะคุณต้องศึกษาไป อะไรคุณก็ต้องไว้ใจด้วยไม่ใช่อยู่ดีเอาใครก็ไปดูต้องแบบ อะไรถ้าจะช่วยเขา แต่ถ้าเขามี outsource หรือเขามีบริษัทประจำเรื่องของเขา แต่ถ้าเขาไม่มี น่าจะติดต่อวิทยาลัยอาชีวะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม ใช่ป่ะอะไรก็แล้วแต่แล้วมาปรับปรุงไป ก็ได้รับรายงานก็ดีใจ รู้สึกว่าแน่นหนาดีเอ๊ะอย่างเนี้ยครับ
แต่ที่นี่ร้านทองทุกร้านมีกล้องหมดนะคะท่าน
กล้องไม่พอ
ไม่พอ
คือกล้องเนี่ยจับได้จริง แต่สมมุติว่าเราไม่อยากจับได้เราไม่อยากให้เสียหาย
เพราะว่ามีเป็นบางร้านแค่ไม่กี่ร้านที่ไม่มีลูกกรง
อันนี้จำเป็น เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ได้แค่เส้นหนึ่งถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลง อย่างเงี้ยก็โอเคแข็งแรง คือมันไม่ได้สามารถกระโดดปุ๋ย ผมเพิ่งไปป่าซางมา มันกระโดดปุ๋ยกวาดทีเดียวไป50 บาท ก็ต้อง รับประกัน ว่าถ้ามันเข้ามา คือ เปิดพอเปิดไม่ได้เลยดีมาก ล็อกตาย
อันนี้เราจะมีช่องเข้าข้างหลังบ้าน
แล้วหลังบ้านก็เปิดประตูออฟเลยนะ
มีค่ะมีประตูอยู่ข้างใน ค่ะ
คือเครื่องกั้นก็ต้องต่อไป ถ้ามีรู้ว่ามีเครื่องกั้นมีล็อก เปิดไม่ได้นะต้องออกทางด้านหลังแต่โจรผมจะบอกให้ โจรเกิดไปเรื่องทำบอกให้ไม่ทำได้เลย เขาไม่ใช่ชุมชนทั้งหมดแต่เขาเอาไม่ได้เอาได้เส้นให้เราเราก็ว่ากันไปแต่ถ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ต้องไปถอดก่อนแวะมาเยี่ยมครับไม่มีอะไรฮะก็ ท่านผบ.ตร.ห่วงใยในเรื่องโจร มาจี้ชิงร้านทองก็เลยมาดูนครสวรรค์ว่าอย่างนี้ไม่มีแน่จอดมั่นใจมั่นใจนะ มั่นใจนะ แต่รู้สึกทำบางไปไหมเนี่ยอย่างเงี้ย รู้สึกทางระยองจะแข็งแรงกว่าทางนี้นะ แบบนี้เท่าไหร่เนี่ยใครตอบพี่ได้มั้งราคาเท่าไหร่
เอาถึงราคาเลยเหรอคะ
อยากรู้เปล่าจะได้ไปทำมั่งจะได้ไปแนะนำมาว่า
หนูจะไม่รู้เรื่องราคา
นี่มันเพียงแต่กั้นให้มันโดดหนีเข้าไปได้
ค่ะเพราะว่าหนูจะเผื่อว่าหนูจะมุดตามโจรไปด้วยค่ะ
แล้วจริงเหรอไอ้อย่างนี้แบบนี้พี่ว่ามันยังเข้าได้นะ
เข้าได้หนูก็จะเสี่ยง
อ๋อแต่เพียงมันออกลำบากหน่อยใช่ไหม
ใช่
มีอะไรก็ดีมั่งจอมยืน